สวัสดีครับ ผมออฟนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับ และนี่ก็คือรายการ แอบมาบอกนะครับ เป็นรายการที่จะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับ Set 50 Index Future แล้วก็ Set Index นะครับ ซึ่งตอนนี้ตลาดของบ้านเรานะ ตลาด Set Index บ้านเราก็เป็นขาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งการลงจะเป็นลักษณะของ Sideway Down เพราะว่าไม่มีปัจจัยอะไรมา support เนาะ เดี๋ยวช่วงดูกราฟเราจะไปวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับว่ากราฟบ้านเราตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งวันนี้จะเอาตัว S50 U20 แล้วก็ Series Z20 แล้วก็ Set Index มาวิเคราะห์กันให้ดูทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ เพราะว่า 1 ใน 3 ตัวนี้มีตัวหนึ่งวิ่งไม่เหมือนเพื่อนครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในช่วงดูกราฟ ก่อนจะไปถึงช่วงดูกราฟ จะเป็นช่วงตอบคำถามก่อนนะครับ ซึ่งมีคำถามจากเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็มีประมาณ 25 คอมเมนต์ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย แต่ก่อนอื่นนะครับมาดูตรงนี้กันก่อนนะ ช่องของเรานะครับ ช่อง Money Hero ของเราตอนนี้มีปุ่มสมัครแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับ สามารถคลิกที่ปุ่มสมัครได้เลยนะ และเมื่อเพื่อนๆเป็นสมาชิกกับช่องแล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษก็คือได้รับหุ้นการบ้านทุกวันอาทิตย์ และได้ดูคลิปการเลือกหุ้นเข้าพอร์ตทุกวันจันทร์ และอีกหนึ่งคลิปก็คือเป็นคลิปการอัปเดต Set 50 Index Future กลางสัปดาห์ครับ และพิเศษสำหรับเพื่อนที่เลือกแพ็กเกจ 1,500 บาทต่อเดือนนะครับ จะได้เสื้อนะครับ เสื้อแบบนี้เลย เสื้อ Money Hero ไปฟรีๆเลยนะครับ 1 ตัว ซึ่งมี 3 สีด้วยกันก็คือสีขาว สีดำ แล้วก็สีเหลืองที่ผมใส่อยู่นี่แหละครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันเลยดีกว่านะครับ คำถามแรกนะครับ จากคุณทวัฒน์ จารย์ครับ ช่วยอธิบาย short sell ให้เข้าใจหน่อยครับ มีผลต่อหุ้นและ DW อย่างไรครับ short sell นะครับก็คือการขายหุ้นก่อน และค่อยซื้อคืนทีหลัง โดยการ short sell เนี่ยจะเป็นการยืมหุ้นจากนักลงทุนที่เป็น VI นะครับ นักลงทุนที่ไม่ได้ทำการขายหุ้นเลย เขาจะยืมหุ้นมา สมมุติว่านะยืมหุ้นมาขายไปก่อนที่ 10 บาทนะครับ พอราคาหุ้นมันลงมาที่ 5 บาท เราค่อยซื้อคืนนะ เราจะได้ส่วนต่างกำไรถึง 5 บาทเลยนะครับ แบบนี้เรียกว่าการ short sell นะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้การ short sell ส่วนมากเขาจะไปทำใน Single Stock Future แล้ว เป็นหุ้นรายตัวไปนะครับ จะเป็นสัญญาการซื้อสัญญานะ เพราะว่าการ short sell แบบสมัยก่อนเนี่ยก็คือ การยืมหุ้นจากคนที่เป็น VI นะครับโบรกเกอร์นะจะไปยืมหุ้นมา แล้วก็มาให้คนที่ต้องการจะ short sell และมันเจอปัญหาที่ว่า หุ้นไม่พอนะครับ <laughs> หุ้นไม่พอคนต้องการ short sell เยอะ เดี๋ยวนี้ก็เลยมี Single Stock Future นะครับ เป็นหุ้นรายตัวนะ ก็ลองไปเช็คกันดูได้นะครับ ว่ามีหุ้นตัวไหนบ้างที่สามารถเล่น short ได้ในช่วงนี้ครับ คำถามที่ 2 จากคุณนนท์นะครับ TTA จบ wave 2 แล้วใช่ไหมครับ มาดูกันนะครับ TTA ต้องบอกว่าช่วงปัจจุบันนี้นะครับที่มีการ break high เนี่ย break high ชุดนี้นะ เหมือนจะเป็นการจบ wave 2 แล้วนะครับ แล้วก็มาเช็คกันที่ฐาน ถ้าชุดที่ขึ้นไปชุดนี้นะครับเขาเป็น strong B นะ ถ้าเขาเป็น strong B ขา C จะไม่ต่ำกว่านะขา C จะไม่ต่ำกว่าขา A ซึ่งอันนี้ถูกต้องครับ แล้วก็มีการกลับตัวขึ้นย่อทะลุเรียบร้อยแล้วด้วย ชุดนี้ถือว่าเป็นการกลับตัว แต่มันติดอยู่แค่อย่างเดียวนะ ติดอยู่แค่อย่างเดียวเท่านั้น มาดูกันว่าติดตรงไหนนะครับ ติดตรง คลื่น B นี่แหละครับ คลื่น B ที่เด้งขึ้นไปเนี่ย มันมีไส้ไป overlap 161.8%ซึ่งมันผิดกฎนั่นเอง ถ้าเป็น strong B นะครับ ราคาหรือว่าไส้ไม่ควรจะแหย่ทะลุไปที่โซน 160.8% นะ แบบนี้ถ้าเป็นการผิดกฎนะครับ การเด้งขึ้นมาชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยอาจจะเป็นแค่ wave หนึ่งนะ แล้วก็การพักตัวชุดนี้อาจจะเป็น A เด้งขึ้น B แล้วลงทำ C นะครับ อันนี้ต้องรอติดตามดูนะครับว่าตลาดจะเฉลยอย่างไรครับ คำถามถัดไปนะครับจากคุณพีเตอร์ 2T ถ้าสมมุติธนาคารที่เราเปิดพอร์ตหุ้นเจ๊งหรือปิดตัวไป พอร์ตหุ้นจะอยู่ไหมครับ หรือเราจะได้เงินคืนไหมครับ คำถามนี้นะครับแอดมินนะครับคือจันพืชได้มาตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถดูคำตอบได้ที่นี่เลยครับ คำถามถัดไปนะครับจากคุณมามานะครับ ขอ CPF หน่อยครับ ขอบคุณครับ มาดูแนวโน้ม CPF กัน CPF ตอนนี้เป็นขาลงชัดเจนครับ ราคามีการหลุด low ไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการลงเด้งลงแบบนี้นะครับ รอบถัดไปถ้ามีการเด้งนะครับ จะเป็นการเด้งขึ้นเพื่อลงต่อครับ ก็ลงตามตลาดครับ ไม่มีอะไร ส่วนเป้าหมายการลงถัดไปนะครับ ที่อาจจะโดนและเด้งก็คือช่วง low แถวแถวโซน 26.25 ครับ คำถามถัดไปนะครับ จากคุณ สมนุกนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ถามว่าอัพมาใช่ไหมทุน 4.04 ถือหรือขายทิ้งดีครับมาดูกันนะครับว่าอัพ 4.04 ทุนอยู่ช่วงโซนนี้นะครับ ช่วงที่มีการดีดของราคาขึ้นมานะช่วงโซนนี้ นะครับ ตอนเข้าซื้อเนี่ยเป็นจุดที่เป็นการเด้งของราคานะขาลงด้วยนะ ซื้อตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดที่จริงๆไม่ควรซื้อเพราะว่ามันเป็นการเด้งขึ้นเพื่อลงต่อยังไม่มีการทำโครงสร้างที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นนะ แล้วก็ จุดนี้นะครับจุด low ที่ควร cut สมมติซื้อตรงนี้ไปแล้วนะครับ จุด cut loss ก็ควรจะ cut ตอนหลุด low ตรงนี้ครับ ตอนนี้มันลงมาอีกแล้ว แล้วก็เด้ง แล้วก็ลงทำ low ใหม่อีกแล้วครับนะจริงๆก็ต้อง cut นะครับ ถ้าตั้งใจจะเข้าไปเก็งกำไรเวลาหลุด low ต้อง cut ครับคำถามถัดไปครับ คุณบุญยกร สวัสดีครับอาจารย์ออฟ ขอแนวโน้ม AU หน่อยครับ ติดอยู่ที่ 9.9 มาดูกันครับ AU ติดอยู่ที่ 9.9 AU ตอนนี้มีแนวโน้มนะครับ กลับตัวนะช่วงนี้นะครับมีการขึ้นย่อทะลุ และมีการพักตัวนะ ปัจจุบันนี้นะช่วงนี้กำลังพักตัวอยู่ ถ้าพักตัวไม่หลุด 8.15 นะครับ มีโอกาสจะกลับขึ้นไป test high โซน 11 บาท 50 สตางค์ได้นะช่วงโซนนี้นะครับ แต่ว่าถ้าการพักตัวมันหลุด low นี่คือจุด cut loss นะครับ ถ้าหลุด low 8.15 เพราะช่วงนี้เนี่ยหลังจากราคามีการแสดงจุดกลับตัวแล้วตรงนี้นะครับ ขึ้นย่อทะลุตรงนี้เนี่ย หลังจากนั้นน่ะมันจะมีอยู่ 2 กรณีคือราคาวิ่งเลย นี่คือกรณีแรกนะครับ ส่วนกรณีที่ 2 ก็คือราคาจะพักตัวลงมาในกรอบเดิมเพื่อสะสมกำลัง แต่ว่ากรณีที่2นี่จะมีความเสี่ยงหน่อย ถ้าสะสมกำลังแล้ว ทรงไม่สวยนะครับ มีโอกาสหลุด low ที่เป็นจุดกลับตัวได้นะ อันนี้ต้องคอยติดตามดีๆครับ ตอนนี้ก็ยังถือลุ้นได้อยู่ครับ ถัดไปนะครับ คุณรัฐพงศ์ติด BTS ทุน 11.7 CRC 34.3 และ BJC 40.7 ไม่ทราบว่าสามารถเข้าถัวได้ไหมครับ หรือควร cut ดี แนวโน้มพอไปทิศทางไหนได้บ้างครับอาจารย์ มาดูทีละตัวครับ BTS นะครับ ทุน 11.7 ทุนอยู่ค่อนข้างสูงนะ และก็เลยจุด stop loss มาแล้วนะครับ จุด stop loss ก็คือช่วงเนี่ยที่หลุด low แนวรับที่ผมตีไว้เนี่ย นี่คือจุด stop loss ครับ พอราคาลงมามีการเด้งแล้วก็ลงต่อ ช่วงนี้ก็ ถือว่าโชคดีนะ ถ้าสมมุติว่าเฝ้าหุ้นอยู่ ช่วงที่เด้งขึ้นมาตรงนี้ก็ใกล้ใกล้ทุนพอสมควร อันนี้ก็น่าจะต้องออกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ออกใช่ไหม แนะนำยังไงดี ถ้าสมมุติว่าทำใจ cut ไม่ได้ อย่างนี้แล้วกันนะ ถ้าทำใจ cut ไม่ได้นะครับ ต้องรอให้เขามีจุดกลับตัวซะก่อน ถึงจะเริ่มเข้าถัวได้นะครับ ตัว BTS เนี่ย จุดกลับตัวที่ว่าก็คือเนี่ยช่วงโซนรับนะครับ เนี่ยราคาถ้าลงมาแถวๆช่วงโซนแนวรับแถว 8.2 ถ้าราคาลงมาแถวนี้แล้วมีการเด้งนะครับ เด้งขึ้น อย่างนี้นะครับ ทรงประมาณนี้ มีการเด้ง ย่อไม่หลุด low ล่าสุดแล้วก็ทะลุ เนี่ยครับ นี่คือจุดเข้าถัวได้ ถ้าเจอแบบนี้ถัวได้ ทุนจะต่ำลงมาหน่อย พอราคามันกลับตัวแล้วดีดขึ้นไปจริงๆเนี่ยก็ ถึงทุนจะได้ออกได้นะครับ ถ้ามันไหลลงมาแล้วไม่มีทรงแบบนี้นะ ถ้ามันไหลลงมาเลย ไหลลงมายาวเลยปื๊ดหลุดเลย อันนี้ก็ เขาจะไปสร้างฐานที่ราคาใหม่ ซึ่งในกรอบนี้จะใช้ไม่ได้นะ อันนี้ต้องลุ้นกันหน่อยนะครับ ต้องตัดสินใจเองนะครับ ถ้าอยากถือต่อคือต้องลุ้นให้มีการกลับตัวครับ CRC นะครับ ทุนก็สูงนะครับ CRC เนี่ยจุด cut loss คือตรงนี้เลย จุดที่ราคามีการทะลุ low หลุดลงมา แล้วก็ลงไหลลงยาวเลยนะครับ ช่วงนี้เหมือนจะกลับตัวได้ แต่ว่าราคาไม่ได้ทำ high มันก็เลยลงมาต่อช่วงนี้ แต่ตัวนี้ก็ถือว่า มีการเด้งแล้วนะรอบนี้ ก็ลุ้นได้ครับ ถ้าไม่หลุด low ตรงนี้แล้วมีการทะลุ high ขึ้นได้อย่างเงี้ย เป็นจังหวะที่จะต้องถัว แต่ถ้าเขาไม่ทำทรงนี้แล้วเขาหลุด low ลงไปอีกก็เจอกันข้างล่างเลยครับ ช่วง low แถวๆช่วง 20.75 นะครับสำหรับ CRC ตัวสุดท้ายนะครับ BJC อันนี้ก็ ทุนอยู่ไม่ค่อยไกลนะครับ 40.7 ถ้าหลุดแนวรับ 35.5 นี้แนะนำให้ cut นะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยทรงเขายังอยู่ที่แนวรับอยู่ มีการรับอยู่ 3 ครั้งนะครับ ชุดนี้คือชุดที่ 1 ชุดที่ 2 นะ แล้วก็ชุดที่ 3 โดนแล้วดีดเป็น hammer นะ โอกาสที่จะเด้งก็มีนะครับ ลุ้นกันนะครับว่าตัวนี้จะเด้งหรือไม่นะครับ แต่ถ้าหลุด 35.5 แนวรับตรงนี้คือต้อง cut loss ครับสำหรับตัว BJC เพราะถ้าไม่ cut นะ มันอาจจะลงไปลึกเหมือนกรณีของ BTS แล้วก็ CRC นะครับ ต้องกล้า cut นะ ถ้าหลุดแนวรับ ถัดไปนะครับ หุ้นอุบล 789 สวัสดีครับอาจารย์ออฟ วิเคราะห์เอเชียนและ PRM ให้หน่อยครับ มาดูกันครับ เอเชียนทรงเขาเป็นขาขึ้นนะ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีการพักตัวอยู่แล้วก็ออกข้าง รอให้เขาผ่าน 12 บาทไปให้ได้ครับ เขาจะกลับเป็นขาขึ้นได้อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าถ้าเขาหลุด 9.2 มาเนี่ยก็จะเกิดการพักฐานนะ จะยังไม่ขึ้นเลยนะครับ จะกลับเป็นขาลงหรือว่าเป็น sideway ต้องรอติดตามนะครับ ส่วน PIM ก็ทรงเดียวกันเลย แต่ PIM เนี่ยดีกว่าหน่อย เพราะว่ามีจุดกลับตัวละ การพักฐานของเขารอบนี้นะครับ มีจุดกลับตัวตรงนี้ มีการขึ้นย่อแล้วก็ทะลุไฮขึ้นชุดนี้ แล้วก็มีการทิ้งตัวกลับลงมา ถ้าการทิ้งตัวกลับลงมา หรือว่าการสะสมกำลังในกรอบชุดนี้เนี่ย ถ้าไม่หลุด 8.35 มีโอกาสที่จะมี new high ได้ครับ ต่อไปนะครับ คุณรัชนี SCC ลงต่อไหมคะ โอ้โห ลงต่อแน่นอนครับ แล้วก็จุดแนวรับถัดไปคือ 312 ครับ ต่อไปนะครับ คุณสโรชา ขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณครับ ต่อไปครับ คุณวราพรนะ LH ทุน 8 บาทถัวหรือขายทิ้งครับ ไม่กลับตัวสักทีสิริติด 0.74 ถือต่อหรือพอแค่นี้ มาดูกันนะครับ LH เพิ่งหลุดแนวรับลงมานะ ไม่น่าจะกลับตัวเร็วๆนี้นะครับ ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวเลย ถ้าทำใจคัดได้ก็คัดครับ ไปหาหุ้นตัวที่เป็นขาขึ้นนะ หรือว่าถ้าหาไม่เจอแนะนำดูรายการหุ้นเด่นรอบวันนะครับ จะมีหุ้นที่เป็นขาขึ้นทรงสวยๆให้ดูทุกๆวันนะ มาดูสิริกันต่อครับสิริก็หลุดโลมาได้สักพักหนึ่งละ เนี่ยช่วงบริเวณนี้นะครับ ช่วงที่เขา หลุดเทรนของเขาลงมา แล้วก็ไหลเลยนะไหลเลย ไม่มีสัญญาณการกลับตัวเหมือนกัน ก็ต้องรอลงมาลึกนะเนี่ย ถ้าทำใจ cut ได้ก็แนะนำ cut เหมือนกันครับ เพราะว่ายังไม่มีสัญญาณการกลับตัว ถัดไปนะครับคนเดิมนะครับ <laughs> คุณวราพลนะครับ พลหรือพรถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ หุ้นที่มี volume น้อยสุดแค่ไหนถึงพอเล่นได้ครับ 100,000 ถึง 300,000 ล้าน ต่อวันพอเล่นได้ไหมครับ ต้องดูว่า volume เนี่ย volume ที่ผมพูดถึงนี่ก็คือจะให้ดู bid offer นะครับ ว่าเวลาเราจะเข้าไปซื้อหุ้นเนี่ย bid offer มันหนาขนาดไหน มันพอมีให้เราเล่นไหม ถ้าสมมติว่าเราไปเล่นตัวที่มันมี bid offer น้อยๆ เวลาเราจะขาย cut loss จะออกหุ้นเนี่ย เราจะออกได้ไม่หมดนะครับ ลองไปดูใน Top Gainer นะ เวลาตลาดเปิด ลองกดเข้าไปดู Top Gainer พวกหุ้นที่บวกแรงๆมาแบบ 14% 13% พวกนี้กดเข้าไปดูว่ามี bid offer ไหม บางตัวนะ bid offer หลักร้อยนะครับ คือเขาทำเรียกแขกขึ้นมา bid offer แค่หลักร้อยเอง ซื้อ 100 หุ้น ราคาหุ้นก็ขยับไปละช่องหนึ่งละ ถ้าจะให้ขยับ 5 ช่องก็ซื้อแค่ 500 หุ้น ราคาก็ขยับไปละ 5 ช่อง ตึ๊ดๆๆๆไปละ ทำให้เปอร์เซ็นต์บวกมันเยอะนะ ถ้าสมมติว่าตัวไหนที่เปอร์เซ็นต์บวกเยอะ แล้วเรากดเข้าไปดูนะครับ bid offer หนาหนาพอที่จะเล่นได้นะครับ หลัก 500,000 หลักล้าน ก็สามารถเทรดพวกตัวนั้นได้นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นการวิ่งจริงๆ แต่ว่าต้องดูกราฟประกอบอีกทีหนึ่งว่า เวลาราคาขึ้นขนาดนี้เนี่ย ทรงกราฟเป็นทรงขาขึ้นด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้าทรงกราฟไม่ใช่ทรงขาขึ้น การที่ราคาบวกแรงๆวันนั้นอาจจะเป็นการเด้งเฉยๆครับ ต่อไปนะครับ คุณสวัสดิ์นะ เควนิตนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยครับ ขอท่ามาตรฐานอย่าเล่นท่ายากเมื่อย โอเคครับ จัดให้นะครับ คอมเมนต์ถัดไปครับ คุณธีรพงศ์ติดตามตลอดครับ ขอแนวโน้ม CKP หน่อยครับมาดูกัน ตลาดลงแล้ว CKP ลงหรือยัง โอ้โห ยังนะครับ CKP แนวโน้มยังเป็นขาขึ้นอยู่เห็นไหม แต่ว่าเริ่มอ่อนกำลังแล้วนะ เพราะว่ามีการ overlap ละ ชุดล่าสุดตรงนี้ break high ไปได้ แต่ว่าก็ทิ้งตัวกลับลงมาที่กรอบเดิมอย่างรวดเร็วนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่า overlap แนวต้านที่เปลี่ยนเป็นแนวรับทำให้แรงของเขาเริ่มลดน้อยลงนะ ซึ่ง pattern ปัจจุบันนี้นะมองเป็น head and shoulder ยังได้เลย เนี่ยครับไหล่ neckline หัว neckline ไหล่ มองงี้ก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีการหลุด neckline ลงมา อันนี้ก็ไม่สวยละ แล้วก็มี pullback แล้วก็ลงเนี่ย pattern head and shoulder ส่วนมากจะเป็นประมาณนี้ ก็ต้องรอลุ้นนะว่าจะเป็นหรือเปล่า แต่ว่าทรงเขาก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับสำหรับตัว CKP ถัดไปครับคุณก้องเกียรติ สำอางศรีชอบรายการอาจารย์ออฟมากครับ ตามดูทุกรายการเลยครับ ขอบคุณมากครับ ถัดไปนะครับคุณอ่านไม่ออกนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถามมาว่า Tasco รับ 15.6 SCCC รับ 120 EGCO รับ 190 ได้ไหมครับ Thanks หุ้นทั้ง 3 ตัวต้องบอกว่าเป็นเทรนขาลงนะครับ เป็นเทรนขาลงทั้ง 3 ตัวเลย ซึ่งจะรับแบบนี้เนี่ย ลุ้นเด้งหรือเปล่า หรือว่าต้องการจะรับเข้าพอร์ตเพื่อถือระยะยาว อันนี้ผมไม่ทราบเจตนานะครับ ถ้าสมมติว่าจะรับเพื่อเล่นเด้งไม่แนะนำนะ เพราะว่าการเล่นเด้งเนี่ยความเสี่ยงมันก็สูงครับ ต้องดูทรงกราฟให้เป็นว่าเขากลับตัวหรือยังถึงจะเข้าไปเล่นได้ แต่ว่าถ้าจะรับเพื่อถือเป็น VI จุดรับก็เป็นจุดที่ราคาต่ำแล้วนะครับ ก็ใกล้ๆแนวรับที่เป็น low ช่วงเดือนเมษาเดือนมีนานะครับ ก็สามารถรับได้นะ เพราะว่าการรับหุ้นในลักษณะของ VI จะรับที่ราคาที่เราคำนวณแล้วว่ามันถูกแล้วนะคำถามถัดไปครับ คุณภกาทิพย์ ดูทุกคลิปแต่ไม่ได้เข้าซื้อ DW เลยค่ะ ตารางลอยมากๆ เลยไม่กล้าเสี่ยง ดีแล้วครับ เพราะว่า <laughs> ถ้าตารางมันลอยแบบนี้ก็ไม่สมควรเสี่ยงถูกต้องแล้วครับ ถัดไปครับคุณจีนันทวัฒน์อิชิถือว่ากราฟยก low ไหมครับ ขอบคุณครับ ไปดูกันครับ อิชินะครับ ตอนนี้เทรนขาขึ้นกราฟยก high ยก low เข้าใจถูกแล้วครับ แนวรับล่าสุดของเขาอยู่ที่ 10.3 นะ ถ้าพักตัวลงมารอบนี้ไม่ควรหลุดครับ ถัดไปครับจากคุณฟานคุงนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยครับ เครื่องมือนาทีที่ 16.03 ที่เป็นเส้นๆ บอกแนวรับต้าน เรียกว่าอะไรครับ อยากใช้ด้วยอ๋อ เรียกว่า Fibo ครับ ใน TradingView จะชื่อนี้นะครับ การปรับฐานฟิโบนัชชี กดปุ๊บ แล้วก็ตีได้เลยครับเนี่ยก็จะมีแนวรับแนวต้าน ตีกลับหัวก็ได้นะครับ ตัวเลขก็จะกลับหัวแบบนี้นะ ตัวนี้เนี่ยตัว Fibonacci เนี่ยเราจะใช้สำหรับการวัดคลื่นนะ ใช้วัดคลื่น Elliott Wave ใช้วัดเป้านะครับ จะประมาณใช้ประมาณนี้นะ ถัดไปนะครับ คุณธนกรอาทรประชาชิตส่งรูปหัวใจมาขอบคุณมากครับ ถัดไปครับ คุณพีรพัฒน์แฮร์รี่ คนที่ถือ TMD นี่สุดจริง ๆ ครับ ถือมาเกือบ 20 ปีนับถือนับถือ เป็นผมนะ 5 บาทก็ไปแล้วครับ ผมก็ประมาณนั้นแหละ5 บาทผมก็เพ่นละ ถือมาได้ยังไงนะ 20 ปี สุดยอดจริงครับ สุดท้ายนะครับ คุณวัสคุงส่งรูปนิ้วมานะครับ ไม่ใช่ คุณวัสคุงนะครับ กดส่งรูปไลค์มาให้ขอบคุณมากนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำถามทั้ง 25 คำถามที่ถามกันมาในรายการ เพื่อนๆ คนไหนอยากจะถามคำถามนะหรือว่าอยากพูดคุยนะครับ ก็สามารถส่งคำถามนะครับ ส่งมาได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วผมจะเอาไปตอบในสัปดาห์ถัดไปครับ และช่วงถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแนวโน้ม Set 50 Index Future ว่าสัปดาห์ถัดไปจะมีแนวโน้มไปในทิศทางไหน ไปกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้ากราฟแล้วนะครับ เราอยู่ที่ S50U20 ซึ่งก็จะเป็นการวิเคราะห์ตัวนี้เป็นวันสุดท้ายละ เพราะว่าเขาจะหมดอายุในวันที่ 29 กันยา แล้วเราก็จะวิเคราะห์ S50 Z20 ต่อเลยนะครับ เราอยู่ที่ Time Frame Day ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเทรนด์ของเขาไม่น่าจะต้องบอกแล้วนะครับ เทรนด์ตอนนี้ก็เหมือนจะเก็บของเสร็จแล้ว แล้วก็ไหลละ เริ่มไหล สังเกตช่วงนี้ช่วงที่มัน sideway หลุดแล้วดึงหลุดแล้วดึงอยู่ตลอดเวลานะครับ หลุดเนี่ยหลุดแนวรับ ดึงกลับ หลุดแนวรับ ดึงกลับ หลุดแนวรับ ดึงกลับ อันนี้ก็หลุดแล้วก็ดึง แต่ว่าอันนี้เป็นการดึงนิดเดียวเท่านั้นเอง ไม่มีส่งคลื่นให้เห็นชัดๆนะครับ และหลังจากนั้นหลุดชุดนี้นะครับ วันที่ 22 กันยา หลุดแล้วหลุดเลยครับ ซึ่ง 5 วันที่ผ่านมาก็เป็นแดงทุกแท่งยังไม่มีการดีดเลย ก็น่าสนใจนะครับ ว่าเขาจะลากลงไปถึงไหน นะ มาดูช่วงก่อนหน้านะครับ จุดอ้างอิงของเราก็จะเป็นช่วงนี้ช่วงโซนนี้ ช่วงที่มีการหลุด low ก่อนเดือนมีนาหลุด low ปั้งนี่คือหลุด low confirm ขาลงนะแต่ว่าพอหลุดเสร็จปุ๊บมีการดีด นิดๆนะครับช่วงโซนนี้ การดีดการดึงเพื่อให้ความหวัง แต่หลังจากนั้นนะครับ พอหมดช่วงให้ความหวังแล้ว หลุด low อีกหนึ่งรอบเนี่ยชุดนี้หลุดปุ๊บ แท่งนี้นะครับ แท่งของวันที่ 10 กุมภา วันถัดไปดึงครับ ดึงอีก แล้วก็ไม่ยอมกลับไปละ ไม่ยอมกลับเข้าโซนเดิมละ หลังจากนั้นก็ไหลเลย นะเนี่ยไหลลงเป็นเทรนด์แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งในจังหวะล่าสุดของตัว S50 U20 เนี่ย ทรงมันคล้ายๆเดิม คือทรงเขากำลังจะไหล ถึงแม้ว่า RSI จะเข้าเขต oversold แล้วก็ตามนะครับ มันไม่ได้บอกว่ามันคือจุดสิ้นสุดการลงนะ เมื่อ RSI เข้า oversold ถ้าสมมุติว่าหุ้นติดเทรนด์หรือว่า TFEX ติดเทรนด์นะครับ เวลา RSI เข้า oversold เนี่ย มันจะทำการเลื้อยไปเรื่อยๆ สังเกตว่าราคาเขาเข้า oversold ตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาเขาก็เลื้อยต่อเรื่อยๆ เลื้อยไปเรื่อยๆนะไม่ยอมกลับตัวนะเราต้องรอให้มี pattern การกลับตัวของแท่งเทียนสักก่อนนะครับ แต่ถ้า pattern การกลับตัวของแท่งเทียนเนี่ยมันเกิดหลังจากที่ RSI มัน oversold ไปแล้วอันนั้นจะเป็นจุดที่ดีมากๆ ต้องรอดูนะครับว่าตัว S50 ตัวนี้เนี่ย <laughs> มันจะไหลไปไหน เห็นในการวิเคราะห์ TFEX ของนักวิเคราะห์ก็จะบอกว่าคนติดเยอะช่วง 850 นะครับ ติดกันอยู่หลายสัญญาเลย เนี่ยสะสมกำลังช่วงที่จะดึงเหมือนจะดึงขึ้นนะครับ สุดท้ายไหลลงนะก็ต้อง cut loss กันไปนะครับสำหรับคนที่ยังติดอยู่ แม้จะไม่ cut loss ยังไงเราก็ต้องโดนบังคับปิดสัญญาอยู่ดี ถ้าสมมติว่ามันหมดวันที่ 29 ไปแล้วนะ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าตัว S50 U20 เขาจะมีการเด้งไหม ซึ่งผมก็เห็นสัญญาณละการกลับตัว ว่า มันเริ่มมีสัญญาณการกลับตัวให้เห็นและใน time frame 5 นาที เดี๋ยวเราจะย่อไปดูกันนะครับว่า time frame 5 นาทีจะเป็นอย่างไร แต่การเด้งนะก็ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ <laughs> จะเป็นแบบชุดนี้ เด้งเพื่อลงต่อนะ การเด้งชุดนี้นี่คือหลังจากติดเทรนมาแล้วการเด้งนะครับ มันจะมีสัญญาณการกลับตัวคือแท่งนี้แหละ แท่ง shooting star แล้วก็เปิด gap ลงแล้วก็ทิ้งเลยนะครับ นี่คือสัญญาณการกลับตัว ลองติดตามดูให้ดีนะครับ ถ้าเกิดในช่วงระหว่างสัปดาห์เนี่ย ถ้าเกิดแบบนี้การเด้งขึ้นมาแล้วมีแท่งเทียนกลับตัวแบบนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะวางแผนเทรดนะ แต่ตอนนี้เราไปดู time frame 5 นาทีก่อนดีกว่าว่าจะมีสัญญาณอะไรนะครับ ที่บ่งบอกว่าช่วงนี้จะกลับตัวบ้าง ซึ่งผมก็ได้ดูมาล่วงหน้าแล้วนะ ตัว S50 U20 กับ S50 Z20 ลักษณะของช่วงนี้นะครับ ช่วง ปลายซีรีส์ของ S50 U20 เนี่ย กับช่วงต้นซีรีส์ของ S50 Z20 เขาทำท่าไม่เหมือนกัน และจุด low ของ S50 U20 ตรงนี้นะครับ low ใหม่เนี่ยยังไม่ได้ต่ำกว่า low นี้นะครับ ซึ่งเป็น low ในช่วงของวันที่ 24 กันยา แต่ตัว Z20 อ่ะไปแล้วนะครับ หลุดไปแล้ว <laughs> ทำทรงไม่เหมือนกันด้วย แล้วเราจะมาดูกันว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะครับ ซึ่งเวลาเราวิเคราะห์ TFEX เนี่ย จริงๆ เราต้องวิเคราะห์คู่กับตัว Set Index ไปด้วย ถ้าเกิดสัญญาณจากทั้งสองฝั่ง อันนั้นคือสัญญาณที่ confirm แน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดสัญญาณจาก ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเราก็ต้องรอ confirm อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับอ่ะมาดูตัว S50 U20 กัน ในช่วง time frame 5 นาทีนะ เราจะเห็นว่าเขามีการทำ pattern กลับตัวละ ขึ้น ย่อ แล้วก็ทะลุ มีการทำ pattern กลับตัวเรียบร้อยนะครับ มี divergence เรียบร้อยเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปไหวหรือเปล่า ถ้าเด้งขึ้นไปได้นะครับ ก็ต้องไปเจอแนวต้านที่เป็น gap นะ แนวต้านที่เป็น gap ตรงนี้นะครับ gap แรกเลย 794 แล้วก็ถัดไปนะครับ ถ้าไปปิด gap บนได้ก็ช่วงโซน800 จุดนะครับ อาจจะไปถึงช่วงโซนนี้ถ้าสมมุติว่ากลับตัวได้ แต่ถ้าการกลับตัวชุดนี้เป็น false นะครับ เป็นการกลับตัวหลอกนะ หลุดแล้วหลุด 782.2 จุดนี้คือจุด follow short ที่ดีเลยนะครับ จุด follow short เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวจุด stop loss นะครับใน time frame 5 นาทีจะอยู่ค่อนข้างใกล้ อยู่ที่โซน 791 stop loss ประมาณ 10 จุด แต่ผมคิดว่านะถ้าหลุดก็คงไหลเลยนะคงไม่แวะดีกลับมา มันจะเป็นการหลุดที่หลุดจุดกลับตัวด้วย จุดกลับตัวที่เป็น divergence ชุดนี้นะครับ แล้วก็จะไปสอดคล้องกับ time frame day นะซึ่งจะเป็นเทรนไปแล้วนะครับ เป็นเทรนในขาลงที่ชัดเจนไปแล้ว นี่ต้องระวังด้วยนะครับ ถ้าจะเล่นหน้า buy ในช่วงนี้ ก็ให้โฟกัสเป็นหน้า sell ซะส่วนใหญ่ ถ้าเด้งขึ้นไปจริงๆ ก็ดีครับ ถ้าเด้งขึ้นไปจริงๆได้ก็ดี จะได้หาจุดนะครับในการ short หรือว่าในการ put นะครับ ก็ต้องรอติดตามดูนะครับว่าจะไปในทิศทางแบบไหน เดี๋ยวผมพามาดู S50 Z20 กันด้วย มาดูกันว่าทรงของเขาชุดนี้ไม่เหมือนกันแล้วเนี่ยฮะ S50 Z20 นะ ทรงเหมือนจะมีการกลับตัวเหมือนกันนะครับ ขึ้นยอดทะลุเหมือนกัน แต่การพักตัวรอบนี้เนี่ยหลุดนะครับ มีการหลุด low ไปที่เรียบร้อยแล้ว หลุดไปก่อนตัวซีรีส์ U low ของเขาอยู่ที่ 780.9 ชุดนี้ overlap ลงมาแล้ว อันนี้ก็ถือว่าหลุดนะ overlap เนี่ย 780.2 นะ overlap ชุดนี้ลงมา แล้วมีการดีดขึ้น เพราะฉะนั้นโอกาสลงต่อของ S50 Z20 จะมีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวใน time frame 5 นาทีนะครับ คราวนี้เราไปดูเซตกันบ้าง SET Index นี่เป็นยังไง วิเคราะห์ควบคู่กันไป ตัว SET Index เนี่ยก็ดูใน time frame day ก่อนนะครับ เขาก็เริ่มไหลละ จังหวะที่มีการหลุด low ช่วงนี้นะครับมีการหลุด low ช่วงนี้ก็ไม่มีการดึงกลับละ ก็เริ่มจะค่อยๆลง การลงแบบซึมๆแบบนี้นี่อันตรายนะครับ มันไม่มีปัจจัยอะไรมาทำให้ลง คือลงแรงก็จบเร็วใช่ไหม แต่ว่าถ้าลงซึมๆแบบนี้มันจะลงเรื่อยๆ มันช่วงนี้ฮะ เนี่ยครับ ช่วงนี้ก็ซึมๆลง แล้วก็ลง ไหลลงเรื่อยๆ ลงเหมือนลงไม่แรงแต่ลงทีละนิดแต่ลงทุกวัน อันนี้ก็อันตรายนะช่วงก่อนหน้านี้ก็ซึม ไม่มีปัจจัยอะไรก็ค่อยๆซึม ลงเรื่อยๆ ลงเรื่อยๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็อันตรายนะครับ ถ้าเซตเรายังไม่มีปัจจัยอะไรมา support ในการลงหรือว่าในการขึ้นแบบชัดเจน มันก็จะค่อยๆซึมลงแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวเราไปดู 5 นาทีกันนะว่า 5 นาทีเนี่ยจะไปถึงไหน 5 นาทีในเซตนะครับ มาดูว่ากลับตัวหรือยังนะ มีจุดกลับตัวขึ้นตรงนี้นะครับ มีการขึ้นยอดทะลุเรียบร้อยเนี่ยครับมีการขึ้นมาพักตัวแล้วก็ทะลุนะชัดเจน แล้วก็มีการทิ้งตัวกลับลงมา ซึ่งในการทิ้งตัวกลับลงมาเนี่ยหลุดไหม 1,241.8 จุดนะครับ นี่คือ low ชุดนี้ แล้วก็ลงมาแตะที่ 1,241.66 จุด หลุดนะครับข่าวร้ายเลยนะครับ ถ้าหลุดแบบนี้โอกาสที่จะวิ่งลงต่อก็ค่อนข้างสูงนะครับสำหรับซีรีส์ Z ส่วนซีรีส์ U นั้นเป็นตัวเดียวที่ไม่หลุด อันนี้คือถ้าดูแบบนี้คือ2ต่อ1แล้วนะ ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นกันแหละครับว่าตัวซีรีส์ U อ่ะที่มันทำทรงกราฟไม่เหมือนเพื่อนเนี่ย มันจะมีทิศทางเป็นแบบไหนในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ส่วนซีรีส์ Z กับ Set Index เนี่ยฟ้องแล้วแหละว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ลงมากกว่าขึ้นนะครับในช่วงโซนนี้ เดี๋ยวเราไปดูแนวรับกันดีกว่าที่ Time Frame Day แนวรับของตัว Set Index นะครับเดี๋ยวมาดูกัน แนวรับถัดไปของ Set Index ก็อยู่ที่ 1,200 ครับ เป็นแนวรับเลขกลมๆเลยจิตวิทยาเลย แล้วก็เป็นแนว High Low นะครับ เป็นแนว High Low ซึ่งในอดีตเคยทำไว้นะ มีการขึ้นมาทะลุ1,200แล้วทิ้งตัวพักลงมาไม่หลุด1,200แล้วก็เด้งขึ้นจุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็รอลุ้นกันนะครับ <laughs> ว่า จะไปถึงหรือเปล่านะหรือว่าอาจจะหลุดก็ต้องรอลุ้นกันนะครับในสัปดาห์ถัดไป ส่วน TFEX นะครับผมจะดูแนวรับในซีรีส์ Z แล้วกันนะเพราะว่าซีรีส์ U มันหมดละ ซีรีส์ Z นะครับจะไหลลงมาที่ gap นะบริเวณนี้นะครับ gap ที่ 762.6 จุด โซนนี้นะครับ 762.6 จุด อาจจะได้เห็นกันเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับในสัปดาห์ถัดไปว่าเขาจะลงต่อแบบซึมๆ หรือว่าจะมีการเด้งและค่อยลงนะครับ ถ้าจะมีการเด้งและค่อยลงเนี่ยต้องฟอร์มตัวใหม่ใน time frame 5 นาที เพราะว่า 5 นาทีมันหลุดไปละแล้วครับนี่ก็เป็นช่วงของการดูกราฟของ SET 50 ใน future นะ ก็สามารถเอาไปวางแผนเทรดกันได้นะครับ ก็แนะนำว่าให้เล่นตามเทรนด์จะปลอดภัยที่สุดครับ ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วครับ ผมขอประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งเรื่องละกันสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเรียนหุ้นอย่างจริงจังนะครับ อยากศึกษาอย่างจริงจัง ก็สามารถติดต่อได้ที่ line @moneyhero เลยนะครับ เพราะว่าทาง Money Hero ของเราจะมีคอร์สเรียนใน Facebook กลุ่มปิดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะศึกษาจริงจัง สามารถแอดไลน์ได้เลยครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราช่อง Money Hero ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ